Birthday to you. Happy birthday.
Day to you. Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy
Day to you.
birthday
อีกรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday to โอ้ว่าแล้ว
Happy birthday to เฟยา
เอาเป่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 า
ป่ะป่ะ
เป่าเลยค่ะ
เป่าเป่า
ปู้
อ่า
เย้
อาฟิยาดูเค้กสิ
มาเออ
สุขสันต์วันเกิดนะคะเบบี้ไปเอาของขวัญน้องอยู่บนโต๊ะมา
ก็ได้หลายก้อนแท้
ขอบคุณมากมาก
ของขวัญมาค่ะ
มือไว้
ชิมไหมชิมไหม
นั่นแหละชุดถวยมาเลย
โอ้ยแน่แน่ บ่ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าของลูกหลานบ่ได้ว่า
มาเลยค่ะ มาให้น้องเลย
ไปละ
อันนี้นะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
แน่ วันเกิดนี่ให้